สวัสดีค่ะกวางกวิศลานะคะ วันนี้นะคะกวางมาตรวจสุขภาพค่ะ เพราะกวางได้ Giftvoucher นะคะจากบริษัท Gel Plus ค่ะ ที่ให้กวางมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์นะคะ ก็จะมีตรวจหลักๆเลยนะคะ ทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ นั่นก็คือมีตรวจปอดนะคะ แล้วก็ตรวจคลื่นหัวใจนะคะ ตรวจสายตานะ แล้วก็มีมวลกระดูก แล้วก็มีเจาะเลือดเพื่อดูผลเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคไตนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งนะคะ อันนี้นี่ตรวจหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ได้ผลตรวจมาแล้วค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าผลตรวจกวางเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวกวางจะให้ดูผลตรวจค่าไตค่ะทุกคนนะคะ คือตัวเองก็พอได้ตรวจแล้วว้าวเองเหมือนกันค่ะ <laughs> มาดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะผลตรวจเนี้ยจะบอกก่อนเลยว่ากวางเองค่ะเป็นคนที่ทานอูมินะคะ สีเขียวเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะบำรุงสุขภาพเนี่ยคือวันละซอง แต่ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยอยากได้แบบว่าบำรุงสุดๆ เพิ่มภูมิต้านทานสุดๆค่ะก็วันละสองซองนะคะ แต่ที่สำคัญทานทุกวันวันละหนึ่งซองเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว มาดูค่าไตค่ะ อันนี้ดูค่า จี เอฟ อาร์ เลยนะคะ นี่เลย ตรงนี้เลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่า จี เอฟ อาร์ ของกวางนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าเก้า อ่า โอ้ย นะคะ เป็นผลเลือดที่แบบ ชอบมากนะคะ คือถูกใจมาก และคือค่าครีเอตินินนะคะ ศูนย์จุดห้าแปด เองค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็ปกตินะคะ อ่า คือค่าไตทุกอย่างปกติหมดเลย และคือที่มาตรวจในวันนี้นะคะ ว่าจะมวลกระดูกนะคะ ไม่ว่าจะคลื่นหัวใจ ไม่ว่าจะปอดนะคะ เซลล์มะเร็งทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ดีหมดเลยนะคะ โอ้โห เพราะฉะนั้น ปลื้มใจมากรักมากเลยค่ะ อูมินะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท Gel Plus ประเทศไทยมากๆเลยค่ะ ที่มอบสิ่งดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับกวางในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ